สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวมาบอกกันอีกแล้วนะครับว่าล่าสุดมาไวซะแล้วครับสำหรับงวดที่4 แว่วแววว่าธกส.จะโอนเงินในวันที่ 26 หรือหลังเที่ยงคืนนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็รอลุ้นกันเลยนะครับผมจะเป็นอย่างไรก็ไปพบกับน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับข่าวดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเช่นเคยนะคะ ก็คือ หลังจากที่มีข่าวคราวออกมานะคะว่ามีการเคาะราคาประกันรายได้ยางพาราออกมาในงวดที่ 4 นะคะ เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา และก็จะมีการกำหนดจ่ายในวันที่ 1 หรือว่าวันที่ 2 เดือนมีนาคม 2564 นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะข้อมูลนี้อ้างอิงจากนายสุนทรรักรงค์นะคะ ก็ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะคะว่ามีข่าวมาล่าสุดเลยนะคะ ก็คือธนาคารธกส.ได้แจ้งมานะคะว่าจะมีการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 งวดที่ 4 ก็คืองวดของเดือนมกราคม 2564 จำนวน เกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้รับเงินนะคะอยู่ที่ 1,292,675 รายนะคะ ซึ่งจะมีการโอนเงินเร็วขึ้นนะคะ ก็คือกำหนดจ่ายวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ซึ่งตอนแรกทางธนาคารธกส.ก็แจ้งว่าสามารถโอนได้ในวันที่ 1 หรือว่าวันที่ 2 มีนาคมนะคะ แต่สรุปแล้วนะคะมาเร็วกว่ากำหนดยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่จะได้รับเงินส่วนต่างในงวดที่ 4 นี้ค่ะ โดยจะโอนเงินให้ตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้นะคะก็คือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 เพราะว่าจะได้ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ฉะนั้นก็รอดูและก็รอติดตามชมนะคะว่าใครจะได้รับกันบ้างในงวดที่ 4 นี้นะคะ ยังไงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราโชคดีทุกท่านนะคะ